สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดู ฝักเมล็ดของคามิเน่นะคะ แล้วก็เราก็จะมาเก็บ เมล็ดคามิเน่กันนะคะ คามิเน่เขาจะมีขนปกคลุมแบบนี้นะคะ เวลาที่เขาฝักเขาสุกเนี่ยเขาจะสุกอยู่ข้างในนะเขาไม่ได้แบบยื่นยาวออกมาเหมือนพวกขนแมวนะคะ ก็คือเขาจะมีฝักอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตนิดนึงนะคะ ถ้าไม่สังเกตเราก็จะไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรขอยกเขาลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะไปนั่งที่พื้นเพื่อที่จะ แงะเขาออกนะคะเขาเอาออกค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีบางฝักที่เขา แห้งคาต้นนะคะเขาหล่นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะ นั่งที่พื้นนะคะ เพื่อที่จะสะดวกนะคะ ที่จะ คีบเขาออกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าฝักของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นด้วยต้นนี้ก่อน เพราะว่าฝักของเขาสุกเป็นสีแดงเนาะสังเกตง่ายที่สุดนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ นี่นะคะ เวลาที่ฝักเขาสุกเนี่ยเขาจะเป็นแดงๆอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ ให้เราคีบเขาออกมา เพื่อที่จะเอามาล้างนะคะ โอ้แตกเรียบร้อยนะคะ ดึงค่อนข้างยากเลยนะคะสำหรับฝักของคามิเน่นะคะ เมื่อกี้มุมเกษตรคีบโดน ฝักของเขาแล้วเขาก็ ขาดเป็นสองท่อนนะคะ เราแงะเขาออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นพวกชูแมนกับ ขนแมวพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะสุกแบบยื่นยาวออกมาเนาะเราจะสังเกตเห็นได้ง่ายนะคะ แต่ว่าคามิเน่ไม่เหมือนกันนะคะ เราต้องคอยมาสังเกตนะ บางทีฝักเขาก็สุกแล้วก็แตกอยู่ข้างในนะคะ ดอกนี้ฝ่อเขาไม่ติดนะคะ มีเมล็ดแอบอยู่ข้างในเราต้องคีบออกมานะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะให้เพื่อนๆดูฝักที่เขาสุกแล้วเขาก็หล่นอยู่ที่ต้นเนาะ เดี๋ยวเราคีบฝักนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นนะ เพื่อนๆที่เลี้ยงคามิเน่อยู่นะคะ เวลาที่ ผสมเกสรไปนะคะ ไม่ต้องรอให้ฝักเขาสุกยื่นยาวแล้วค่อยไปเอานะ เขาไม่ยื่นไม่ยาวนะ ถ้าเราไม่สังเกตเราไม่เห็นนะคะ แล้วก็จะมีพวกนี้นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นตุ่มดอกที่เราไม่ได้ผสมนะคะ เขาฝ่ออยู่ข้างในนะคะ เขาฝ่ออยู่ข้างในเราก็ไม่ต้องดึงออกก็ได้นะคะแต่เราต้องสังเกตว่า นี่อย่างฝักนี้นะคะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ ฝั่งนี้เนี่ยเขาสุกเขาก็แตกอยู่ข้างในนะคะเมล็ดเขาแตกอยู่ข้างในเห็นไหมมุมเกษตรไม่ได้มาดูนะคะเห็นไหม เขาสุกอยู่ข้างในเขาก็แตกอยู่ข้างในถ้าเกิดว่าเราไม่มาเก็บนะคะเขาก็จะ ปลีอยู่ข้างในนะคะเราต้องเคาะเขาออกโอ้ยน้ำทิ่มเคาะไม่ได้นะคะ เคาะไม่ได้เนาะ เราต้องค่อยๆคีบเขาออกมาทีละเม็ดนะคะจะเอาออกค่อนข้างยากนิดนึงนะถ้าเรามาเอาตอนที่ เขาแตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ โอเค เขาเล็กมากนะคะอาจจะไม่ค่อยเห็นนะเห็นไม่ชัดนะคะ คามิเน่หนามทองนะคะหรือว่าอะไรนะคามิเน่เหลืองนะคะจะมี คามิเน่แดงเหลืองขาวนะแต่มุมเกษตรเนี่ยทำแดงมุมเกษตรตายไปแล้ว คามิเน่แดงมุมเกษตรคามิเน่มุมเกษตรสะสมตั้งแต่ ที่เป็นมือใหม่นะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจเขาเท่าไหร่ก็ปล่อยเขาตามยถากรรมนะคะ สีขาวกับสีเหลืองรอดส่วนสีแดงเนี่ยร่วงไปเรียบร้อยนะคะ เมล็ดที่เขาร่วงไปเราก็ เอาไว้นั่นแหละเผื่อว่าเขาจะไป งอกอยู่ที่กระถางของ ต้นแม่นะคะ ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้เขา สุกคาต้นเราก็แงะออกแบบนี้นะคะ พยายาม แงะที่ฐานของเขานะคะ แบบนี้เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปตามเก็บเม็ดเขานะคะแต่ถ้า เราบีบเขาแล้วเขาแตกเนี่ยเราต้องไปตามเก็บอีกเสียเวลานะคะ เห็นฝักของเขาไหม ฝักของเขาจะป้อมๆสั้นๆนะคะ ถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่เห็นนะคะว่าเขาสุกแล้วนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็กำลังปลีแตกนะคะแต่ว่ายัง ไม่แห้งนะคะ เห็นไหม เราต้องแงะออกแบบนี้นะคะ ถ้าเราผสมไปเราต้องคอยมาดูนะคะ ถ้าไม่มาดูเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเขามี ฝักแล้วก็เมล็ดเขา เรียกว่าเมล็ดเขาปลีแตกแล้วนะคะ เราก็จะเสียโอกาสในการเอาเขาไปเพาะเนาะ เนี่ยดอกเขาเยอะเลยมุมเกษตรไม่ได้มาผสมนะคะเสียดายเนาะ ตอนผสมนี่ไม่อยากผสมนะ ตอนเก็บนี่อยากจะให้มีฝักเยอะๆได้เมล็ดเยอะๆนะคะ เขามีดอกค่อนข้างเล็กเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่ฝั่งนี้ ยังไม่สุกเราก็ยังไม่เก็บนะถ้าใครจะเก็บก็ได้เขาเริ่มที่จะเป็นสีแดงแล้วแต่มุมเกษตรอยากจะให้เขาสุกดีๆก่อนแล้วค่อยเก็บนะคะ มีเมล็ดที่ไม่ได้ผสมเยอะเลยนะคะ ไม่เป็นไร โอกาสหน้าเราจะพยายามมาผสมให้เขาแบบ ผสมทุกดอกเนาะเราจะได้แบบ ได้เมล็ดเยอะๆในแต่ละฤดูกาลนะคะ แต่ถ้าเราขี้เกียจผสมอ่ะ ดอกเขาบานเขาก็จะฝ่อไปนะคะถ้าหวังที่จะ ให้ผึ้งผสมหรือว่าเขาติดเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ยากนิดหนึ่งนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นนะคะ6 นาทีแล้วเหรอเนี่ย ต้นนี้ฝักเขาสุกเป็นสีขาวนะคะ เขาจะไม่เป็นสีเหลืองเหมือนเมื่อกี้ เขาจะไม่เป็นสีแดงเนาะบางต้นเขาสุกเขาไม่เป็นสีแดงเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มาสังเกตเราจะไม่รู้นะคะว่าเขามีฝักนะคะ นี่นะคะ ฝักของเขาเป็นสีเวลาที่เขาสุกเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนจนถึงขาวนะคะถ้าเราไม่มาสังเกตเราจะไม่รู้นะคะว่าฝักเขาสุกแล้วนี้นะสำหรับคามิเน่ขาวนะคะหรือว่าคามิเน่เหลืองบางทีมันก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องมาสังเกตเนาะสำหรับฝักของคามิเน่นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะฝักนี้นะคะเขาแห้งเขาสุกเขาแห้งจนเขากระจายเต็มร่องพวกนี้แล้วนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่มาเก็บเนี่ยเขาก็จะร่วงหล่นลงมาที่พื้นนะคะเห็นไหม เขาจะร่วงหล่นลงมาที่พื้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาโดนความชื้นเขาก็จะงอกนะคะแต่ถ้าเราอยากจะเก็บก็เก็บเขาไปก็ได้นะเก็บแล้วก็เดี๋ยวก็เอาเขาไปเพาะนะคะ นี่นะคะฝั่งนี้นะถ้าเราไม่มาเก็บเขาจะเป็นแบบนี้เนาะเวลาที่เราเก็บก็จะค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเขากระจายไปหมดแล้วนะคะเราต้องคีบทีละเม็ด2เม็ดถึงจะเก็บเขาได้นะคะ สำหรับฝักไหนที่เขายังไม่นิ่มนะคะหรือว่าไม่ปลิแต่ว่าเขาเริ่มที่จะมีสีใสๆนะคะเราสามารถที่จะเก็บเขาได้เลยนะคะเพราะว่า เมล็ดของเขาเนี่ยสุกสมบูรณ์แล้วนะคะเดี๋ยวมุมเกษตรจะเก็บให้ดูฝักนี้นะคะ นี่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่นิ่มนะคะเขายังไม่นิ่มแต่ว่าฝักของเขาเริ่มที่จะเป็นสีขาวแล้วเราก็เก็บได้เลยนะคะเพราะว่า ข้างในนี้เนี่ยเมล็ดของเขาสมบูรณ์ดีแล้วนะคะเดี๋ยวบีบให้ดูนะคะเห็นไหมคะ เมล็ดของเขาสีเข้มสมบูรณ์แล้วนะคะถ้าเราสังเกตว่าฝักไหนที่เขาแก่แล้วเราก็เก็บได้เลยเนาะ จะได้เก็บง่ายๆนะคะ เพราะว่าเรารอฝักเขานิ่มเนี่ยเขาจะเก็บค่อนข้างยากนะคะ นี่นะคะก็ได้มาแล้วสำหรับฝักของขนนก ไม่ใช่ขนนกนะคะ เป็นคามิเน่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างกันนะคะ ฝักเขามีขนาดที่เล็กมากๆนะคะ เราก็จะ บี้เขาทั้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอาฝักเขาออก เป็นเปลือกเขาออกทีหลังนะคะ เมล็ดของคามิเน่จะเป็นสีดำนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราล้างเสร็จเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเอาเขาไปตากเอาไว้นะคะ ตากเอาไว้ เราให้เขาแห้งนะคะ แล้วเราก็จะเก็บเขาไปไว้ในถุงหรือว่าใน พลาสติกที่มีฝา ในภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ และนี่นะคะ หลังจากที่เราตากเขาแห้งสนิทแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขาไปไว้ในถุงซิปหรือว่าในภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ หรือว่าในหลอดก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ แล้วเราอย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะ วันนี้วันที่ 24/04/64 คามิเน่นะคะ เราก็เขียนกำกับเอาไว้แบบนี้เนาะ เราจะได้รู้นะคะว่าเขาเป็นอะไร เป็นเมล็ดของตัวไหนนะคะ แล้วก็เก็บวันที่เท่าไหร่นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราควรที่จะเอามาเพาะเมื่อไหร่นะคะ สำหรับคามิเน่เนี่ยมุมเกษตรจะเก็บไว้สัก2อาทิตย์ถึง1เดือนนะคะ ถึงจะเอามาเพาะได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆรีบก็เก็บไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็สามารถที่จะเอามาเพาะได้แล้วเช่นกันนะคะ แล้วก็เราก็เอาไว้ในกล่องหรือว่าในภาชนะที่มีฝาปิด แล้วก็เอาไว้ในจุดที่แสงแดดเข้าไม่ถึงนะคะ มุมเกษตรก็จะเอาไว้ในกล่องแบบนี้นะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาเก็บเมล็ดของคามิเน่แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการเก็บเมล็ดคามิเน่ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ